ดับเลยดับเลย มาพานาโดน สุดแล้วลูกนี้ว่ายังไงปาดบอลออกมา โอ้ เรียบร้อยฮะลูกนี้ โดยที่หมายเลขสิบแทงต่อไปที่ โอ้โหสองประตูต่อศูนย์ฮะลูกนี้ แผงหลัง บอลมาที่หมายเลขสิบเจ็ด โดนตัดบอลได้ครับหมายเลขห้าว่ายังไงหมายเลขห้าว่ายังไงหมายเลขห้าให้ไปที่ธงชัยและชัยธงชัยและชัยธงชัยและชัยยิงลูกนี้โอ้โหตีเสมอได้นะฮะลูกนี้โอ้โหไม่ใช่สิตีไข่แตกนะฮะขอโทษทีนะฮะ ให้ต่อไปที่ สุบอลอยู่ที่สุภลาภเปิดลูกนี้ย้อยๆมา โอ้โห โอ้โห ลูกนี้ โอ้โหจักรยานอากาศเล็กๆฮะจักรยานเตี้ยๆนะฮะจากไวยพจน์แต้มพิมายนะฮะลูกนี้โอ้โหดูลีลา อยู่ที่หมายเลขหก อยู่ย้อยมาลูกนี้จับบอลโอ้โหลูกนี้โอ้โห สวยงามนะฮะลูกนี้ หมดเวลาการแข่งขัน